สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 094 954 9801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 558 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด 50 รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการ ปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าหากชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะเป็นเหรียญนะคะ มหาวชิราวุธสยามินนะคะ เหรียญ1 บาทนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ ช้างสามเสียนนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ ด้านหลังเป็นเหมือนหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นเหมือนพระสังฆจายนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 3 นะคะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ว่าชื่อพระอะไรนะคะ แต่คาบปิดทองนะคะคาบลงรักปิดทองนี่คือสวยเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ เป็นเหรียญรูปกงจักรนะคะ มีช้างอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนตาสัญลักษณ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาปี 2521 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ ยืนนะคะ รูปหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปรายการที่ 7 นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะมีความนูนนะคะ มีความนูนนะคะ แบบนี้เลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 9 เป็นพระศิวลีนะคะ องค์นี้เป็นพระศิวลีด้านหลังเป็นรูปสิงห์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นหลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบหน้าฝรั่งนะคะ ประคำขึ้นคมชัดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ ถ้าดูไม่ชัดดูไม่มั่นใจยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ เพราะว่าบางรายการนะคะเหมือนมาอัปเดตนะคะ พี่ๆนะว่ามีเหลืออะไรบ้างนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 12 นะคะ เป็นพระกุมารกวักสองมือนะคะ ฐานสีเขียวมีหน้ามีตานะคะ คมชัดอยู่นะคะ องค์นี้นะคะ จุดตาทาปากให้สวยๆเลยนะคะ รายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นพระเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 ด้านหลังช้างสามเสียนนะคะ เหรียญ 1 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งนะคะ รายการที่ 14 นะคะ พระกิ่งหลวงพ่อรวยนะคะ ปาสาธิโกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญรวยตลอดนะคะ เหรียญรวยตลอดพระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นปี 2566 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ เป็นพระปกโพนะคะ พระสมเด็จปกโพนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ ด้านหลังมีหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นรูปภาพนะคะ องค์นี้รายการที่ 16 นะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ นารายจักรนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญนารายจักรหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 17 นะคะ ด้านหลังตัวหนังสือตัวยันอักขระคมชัดสวยมีตอกเลขโค้ดนะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้เนื้อทองเหลืองเก่านะคะ ด้านใต้ฐานมีต่อโค้ดมา 2 จุดนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนโค้ด ธรรมจักรนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโค้ดวัดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ เป็นพระสมเด็จจิรัตดานะคะ สีเป็นเหมือนเนื้อกระไหลนะคะ น่าจะชุบมานะ เป็นสีเนี่ย สีออกทองๆแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อแจงนะคะ หลวงพ่อแจงองค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนั่งอยู่บนฐานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จองค์นี้มีคราบรักปิดทองนะคะ ส่วนขอบด้านข้างหนาๆนูนๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระคมชัดสวยเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ ปีพศ 2536 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จเนื้อผิวแตกรายงานะคะ สวยๆเลยองค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตานะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญทำน้ำมนต์นะคะ เหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อกวยนะคะศิษย์บริษัทโตโยต้าสร้างถวายนะคะ เป็นเนื้อรมดำแบบนี้เลยนะคะ คมชัดนะคะ องค์นี้นะคะ หน้าหลวงพ่อคมๆเลยนะคะ เป็นเหรียญทำน้ำมนต์รายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เกศชโยพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ดูดีนะ น้องเคยส่องให้ดูแล้วนะคะ พี่นะองค์นี้นะคะ ถ้ายังไงก็ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ รอบเช้าๆแบบนี้ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ องค์นี้รายการที่ 30 นะคะ เนื้อผิวก็สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ เหมือนนั่งแบบว่าใต้ใบโพนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเหมือนรอยใบโพนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ปีพศ 2482 นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อทองเหลืองเก่าโบราณแบบนี้เลย รายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษนะคะ เหรียญ 25 ศตวรรษองค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นพระเจ้าสัวนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวเหรียญหล่อนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ องค์นี้เนื้อผิวออกสีดำๆนะคะ พระศิวลีหลวงพ่อกล้วย วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังเรียบนะคะ ทรงเตารีดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินเหรียญขวัญถุงนะคะ หลวงพ่อเงินเป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญานะคะ องค์นี้จะมีเหมือนปั๊มตาที่ด้านหลังนะคะ เป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 39 นะคะ พี่รายการที่ 39 นะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 40 เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นพระพุทธเจ้า 5 พระองค์นะคะ ของหลวงพ่อเงินนะคะ เป็น เนื้อผงนะองค์นี้นะคะ รายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นพระอะไรน้องไม่รู้จักชื่ออีกแล้วนะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จองค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 44 เป็นตะกรุดวัวกระทิงหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ จังหวัดนครปฐม องค์นี้เป็นเนื้อผิวออกรมดำนะคะ มีคราบ แบบว่าสีออกทองเหลืองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีด้านหลังยันดวงแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังมีเจดีนะคะ น่าจะเรียกว่าเจดีนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังมีเจดีแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นเหรียญยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ หน้ากากสีทองแบบนี้นะคะ เนื้อผิวคล้ายๆนวะนะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังตาสัญลักษณ์นะคะ ด้านหลังตาสัญลักษณ์แบบนี้เลย องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นพระสมเด็จฝังตะกรุดนะคะ เป็นพระสมเด็จฝังตะกรุดนะคะ ด้านหลังจะเป็นตาสัญลักษณ์เหมือนกันนะคะ ฝังตะกรุดหลายดอกเลยนะพี่ ตาสัญลักษณ์ด้านหลังองค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นล็อกเก็ตเจริญพรบนหลวงปู่ศิลานะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ องค์นี้เป็นรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ